โอ้เหมือนว่าเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดยังไม่จบนะครับสื่ออย่างมาก้าบอกว่าโรนัลโดมีเงื่อนไขในสัญญากับอานาเซอร์ด้วยซึ่งอนุญาตให้โรนัลโดย้ายไปร่วมทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้หากว่านิวคาสเซิลคว้าตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราต้องบอกว่าที่ผ่านมาเหล่าสโมสรชั้นนำของยุโรปเมินโอกาสเซ็นสัญญากับโรนัลโดเนื่องจากค่าเหนื่อยที่แพงเกินไปทำให้สุดท้ายเขาต้องย้ายไปร่วมทีมอานาเซอร์ด้วยค่าเหนื่อยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านปอนด์ต่อปี แต่ว่าการกลับมาเล่นในยุโรปของโรนัลโดอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายคนคิดเอาไว้นะครับ สื่ออย่างมาก้าบอกว่าเงื่อนไขในสัญญาของโรนัลโดกับอานาเซอร์เนี่ยได้ระบุว่าโรนัลโดสามารถย้ายเข้ามาร่วมทีมนิวคาสเซิลแบบยืมตัวได้หากว่านิวคาสเซิลจบ top four ในฤดูกาลนี้ เงื่อนไขนี้เป็นผลมาจากการที่กลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียเข้าเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลด้วยมูลค่าสามร้อยล้านปอนด์เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เกิด connection กันระหว่างสโมสรกับประเทศทางตะวันออกกลางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับกลายเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทำให้ตอนนี้พวกเขาไม่มีปัญหาในการทุ่มเงินคว้าผู้เล่นระดับ big name อย่างคริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดเองได้แสดงเจตนารมณ์อยากเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งโดยมีรายงานบอกว่าเขาขอย้ายออกจากแมนยูเมื่อฤดูกาลที่แล้วหลังจากที่แมนยูพลาด top four และในท้ายที่สุดเขาก็ได้ย้ายตามความปรารถนาของเขาในเดือนพฤศจิกายนหลังจากที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับเพียสมอร์แกนนะครับโอ้โหถือว่าข่าวนี้ต้องติดตามกันแล้วนะครับ มี option แบบนี้ด้วยนะมีเงื่อนไขแบบนี้ด้วยครับถ้าสมมตินิวคาสเซิลคว้าตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลนี้โรนัลโดมีสิทธิ์จะมาเล่นยืมตัวนะครับทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์กันมาให้ผมเลยครับจัดไปเลยครับวัยรุ่น